เจียกินแซ่บ
ซีกินแซ่บ วันนี้เราอยู่ไหนครับ น้องวายโยครับ
อยู่ที่เยาวราชค่ะ
อยู่เรามารอกินปลาหมึกเปียครับ มาดูกันว่าอร่อยไหม
ราดเลยนะคะ
ราดเลยครับราดเลย โอเคปลาหมึกว่าอร่อยแล้วปลาหน้าคุณน่าจะอร่อยอยู่เนี่ยเต็มสิบให้คราวแล้วก็ต้องมากินหวานนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าจะกินร้านไหนดีโยอยากกิน
อยากกิน อยากกินบ้าบินว่าอยากกินอะไร
อ่าผมอยากกินบิดบะอ๋ออยากกินไอ้
ไม่ เบื้อง
ขนมเบื้อง
บ้าบินนี่คือจะหมดแล้วใช่ไหมคะจะกลับ
อ๋อ
อ๋อ โอเค โอเค
อ๋อจะกลับแล้วเราก็ได้กินฟรีครับ
นี่ไงไม่ไม่ไม่เจ็ดสิบบาททอนสิบบาทนะคะ
แถมด้วยครับ เจ้าของ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าของใจดีครับแถมด้วยครับ
น่ารักมาก
เรามาตอนร้านปิดร้านปิด
น่ารักขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
โอเคใส่ชื่อร้านด้วย
ชื่อร้านอะไร
ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนแสงดีเยาวราช
อ่ะ เรามาลองชิมกัน
แต่
อืม
อร่อย
อย่างนี้เลยอร่อยจริง
อร่อยจริง อันนี้อร่อย
อร่อยได้เยอะด้วย กรอบหอมบาง
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
นุ่ม เต็มสิบเต็มสิบให้ร้อยแล้ว
อืมรสร้านนี้ต้องลอง โอเค
วันนี้นะครับ เรามาเจออีกร้านหนึ่งคือร้านไอติมโบราณ เราลองมาชิมกันนะครับ
เห็นคนต่อแถวเยอะมากก็เลย เอ้ยน่าจะอร่อย
มีคนต่อแถวเยอะมาก เรามาลองดูกันนะครับเอารสอะไรดี
อันนี้มีอันนี้เหลือรสอะไรบ้างคะเหลือทุกรสครบรสเลย
เอารสพี่กันไหม เอารสพี่กันไหมครับ
คนละคนละรสโอเค
แพงหน่อยจะได้กลับเลย
เออได้เลย แพงหน่อยจะได้กลับเลยครับ
Signature ก็ทุเรียน
อ่าทุเรียน
ทุเรียนอ่า signature คือทุเรียน
งั้นเอาหนึ่งอันหนึ่งอันโอเคว่าเราอะไรดีคะ
นะบอกว่าเอาหนึ่งอันใช่ไหม
หนึ่งอันว่าเราอะไร
ตอนนี้นะครับพี่เขามีหนึ่งแถมหนึ่งครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ช็อกโกแลตครับ
อันนี้ขอถามได้ไหมคะขายไหมคะ
ขายดีครับ
อ๋อโอเค
หากินยากใช่ไหม
อ๋อหากินยากอ่า
ชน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 เออโอเค
อ่าวันนี้เรามายืนแอบกินหลังร้านเขา
แอบกินหลังร้านเขาจะได้รู้ว่าตรงไหนครับ
อ่า โอเค
อืม
อร่อย
อร่อยใช้ได้เลยครับ โบราณไม่รู้สมัยไหนครับ แต่ยังกินได้อยู่ครับ
คุ้มราคา
ยังไม่บูด
อร่อยอร่อยเข้มข้นอืม
เข้มข้นให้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 กี่เปอร์เซ็นต์อ๋อให้สิบให้เท่าไหร่
ให้สิบเลย
สิบให้สิบอ่าผมให้สิบเอ็ด
อร่อยรสทุเรียนอร่อยลองมากินได้อ่าโอเครสทุเรียนชัดมากหอมหอมทุเรียนมาก
โอเคใช่ไหม อยาก
มีความนัวนัวหวานหวานเค็ม
อยากซัดสักทีอ่ะ
ๆวันนี้เราขอจบรีวิววันวันนี้เท่านี้ก่อนอ่ะ
ครั้งหน้าฝากติดตามกันด้วยนะครับว่าเราจะไปรีวิวอะไรกันต่อครับ
ครับผมเจอกันที่เยาวราช
บ๊ายบาย